สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ มาชมค่าย Honda CRV Gen ที่ 4 ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีขาวสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดัง คันนี้รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ 3 เดือนครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้ขับ 2 ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้สมบูรณ์และคุ้มมากๆครับ คันนี้เปิดราคา 279,000 บาทนะครับ เพราะว่าวิ่งมาเยอะนะครับ 330,000 กิโลเมตร สภาพดูแลมาดีมากๆ ดูแลถึง ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ เปิดราคาไม่แรงนะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ เย็นทั่วถึงกว้างขวางนั่งสบาย ดูสภาพภายในนะครับ ขนาดวิ่งมาแบบนี้ดูแลได้ขนาดนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับกับราคา 279,000 บาทนะครับ รถครอบครัวพร้อมใช้เป็นมือเดียวป้ายแดง ดูแลศูนย์ดูแลดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพพร้อมมากๆนะครับ ราคานี้คุ้มจากใจแอดมิน ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวใช้งานนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับ ขับ 2 พร้อมมากๆ ไม่เคยแก๊สนะครับ การันตีเลยครับว่ารับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 3 เดือนนะครับ ใช้กันได้สบายใจแน่นอน ขับได้ทั่วไทยนะครับ รถสภาพแบบนี้นะครับ ราคานี้คุ้มมากๆนะครับ ลองคำนวณและพิจารณาดูได้นะครับ ผมคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากสมาชิก สนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ มีรูปนะครับ ก็ติดต่อมาครับไลน์มาได้เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาเลย รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ขอรูปนะครับไลน์มาได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทย ช่วงล่างไม่ดัง รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 3 เดือน ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน ดูแลดีสภาพดีมากๆนะครับ ก็เรียนตามตรงวิ่งมาเยอะก็เปิดราคาเบาๆนะครับ ถ้าราคาปกตินะครับ ก็จะเปิดกันอยู่ 300,000 ต้นๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ปีนี้นะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ พิจารณานะครับ คัดสวยมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ เบื้องต้นถ้ามันไม่สวยและไม่ดีจริง ผมก็ไม่นำมาลงช่องอยู่แล้วครับ ก็ลองพิจารณาครับฝากด้วยนะครับ อยากได้รูปติดต่อมาครับ มีให้กันนะครับ รถพร้อมๆแบบนี้กับราคาแบบนี้ไม่ถึง 300,000 ได้ Honda Gen ที่ 4 ครับ ขอบคุณครับ